หรั่งพาไปสวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์รีวิวตัดขาเห็ดนะคะทุกคน ที่ทิพย์ไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานไปวิ่งเก็บเห็ด 2 ชั่วโมงเนาะ หลังจากที่แฟนเลิกงานแฟนพาเข้าป่านะคะ แฟนพาเข้าป่าแล้วก็ไปวิ่งเก็บเลยค่ะ มาราธอนเลยนะคะ เรียกว่าวิ่งเก็บเอาเลย แล้วเห็ดเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ที่ป่านั้นอะเห็ดเยอะมากขึ้นกระจายทั่วทั้งป่าเลย ผืนแผ่นดินนั้นอะมีแต่เห็ดค่ะ เดินไปไหนก็เจอเห็ดเห็ดเห็ดแบบก้มเก็บก้มเก็บก้มเก็บ ทิพย์ก็ถ่ายทำมาให้ FC ดูแค่บางส่วนนะคะ เพราะว่าแฟนบอกว่าไม่ต้องถ่ายแล้วรีบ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 นะคะ ก็เลยถ่ายทำมาให้ชมแค่บางส่วนแค่นั้นเองนะคะ ก็เลยต้องขออภัยด้วยที่เราไม่ได้เก็บเอาทุกส่วนนะคะ ไม่ได้เก็บเอาทุกฉาก ไม่ได้เอาทุกดอกเห็ดเนาะ เพราะว่ารีบค่ะ ต้องทำเวลาแค่ 2 ชั่วโมงอะค่ะ เพราะว่าเขามืดเร็วอะค่ะ เราไปกว่าจะถึงป่าก็เย็นแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเข้าไปในป่าเนี่ย 2 ชั่วโมงเริ่มมืดแล้วค่ะ มืด มืดเร็วมาก หน้าหนาวเนี่ยที่สวีเดนเนี่ย หน้าหนาวเขามืดเร็วมากนะคะ แล้วก็พอมืดปุ๊บเราจะมองไม่เห็นดอกเห็ดแล้ว แล้วมองไม่เห็นดอกเห็ดไม่เท่าไหร่ค่ะ สัตว์ที่เขาอยู่ในป่าเขาจะเริ่มออกมา พอเริ่มมืดปุ๊บเขาจะเริ่มออกมา เมื่อวานเจอเห็ดกลุ่มใหญ่มากค่ะทุกคน แฟนเจอเห็ดแบบว่ากลุ่มใหญ่มากค่ะ แต่ว่าได้ยินเสียงเหมือนหมูป่าหรือเสียงสัตว์อะไรสักอย่างอะค่ะ เขาออกมานะคะ ทีนี้เราวิ่งวิ่งป่าแตกเลยค่ะ เมื่อวานวิ่งกันแบบวิ่งออกมาถนนนะคะ เพราะว่าคือไม่รู้สัตว์อะไรอะค่ะ แต่เราได้ยินเสียงต้องเป็นสัตว์แน่ๆ ก็เลยอุ้ยกลุ่มใหญ่มาก <laughs> ที่กำลังแฟนเรียกบอก มาช่วยกันเก็บเร็วๆ มาช่วยกันเก็บ แต่ทีเนี้ยที่กำลังไปอะค่ะ ได้ยินแฟนบอกได้ยินเสียง น่าจะเป็นหมูป่า ไม่หมูป่าก็เป็น ไม่เห็นตัวเขานะคะแต่ได้ยินเสียงว่าเป็นสัตว์แน่ๆ ไม่ใช่คนแน่ๆค่ะ เพราะว่าเสียงดังมากนะคะ เขาก็เลยวิ่งเลยค่ะ วิ่ง คือวิ่งออกมาหน้าถนนนะคะ ต่างคนต่างวิ่งอะค่ะ <laughs> ตกใจเมื่อวาน ทีเนี้ยก็เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ FC จ๋า ที่ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศดอกเห็ดทุกดอกเนาะ เราไม่สามารถ คือช้าค่ะ ถ้าทิพย์ถ่ายทำด้วยแล้วก็ ถ่ายทำไปด้วยแล้วก็เก็บเห็ดไปด้วย ทิพย์ช้ามาก ทิพย์เป็นคนช้านะคะทุกคน จะพยายามให้เร็ว พัฒนาตัวเองให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะคะ แต่ก็เราเป็นคนมือมาช้า <laughs> ทิพย์เป็นคนช้า มันก็เลยจะพยายามนะคะ พยายามเก็บภาพตอนเก็บเห็ดมาให้ทุกคนแบบดูนะคะ เนาะ พยายามแบบเร็วๆ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ปกติถ้าทิพย์ได้ทำงานนะคะ ทิพย์ก็จะไม่มีเวลามานั่งทำแบบนี้นะคะ ทิพย์ก็คงต้องตัดขาที่ในป่าเลยเนาะ ใช้กรรไกรตัดตัด แต่เราตั้งกล้องอะไรแบบเนี้ย ถ่ายแค่บางฉากเนาะ แต่ว่าทิพย์มีเวลาเยอะนะคะ คือช่วงนี้ทิพย์ไม่ได้ทำงานนะคะ ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าทิพย์เพิ่งย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะ เพิ่งได้วีซ่าแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่สวีเดน เพิ่งย้ายมาอยู่กับแฟนเนาะ ทีเนี้ยเพิ่งย้ายมาช่วงโควิดอะค่ะ ช่วงโควิดตกงานนะคะ ตอนเนี้ยไม่ใช่ตกงานหรอก คือที่ไม่มีงานทำเลย เพราะว่าไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ยังไม่รับนะคะ ก็เลยมีเวลามานั่งตัดขา มีเวลามานั่งทำแบบนี้ค่ะ ก็เลยเอามาตัดขาที่บ้านดีกว่า เราจะได้เห็ดเยอะ ถ้าเราวิ่งเก็บเร็วๆ เราจะได้เห็ดเยอะๆ แล้วก็เอามาตัดขาที่บ้านนะคะ แล้วก็ตัดขาเสร็จเนี่ย วันนี้ทิพย์ต้องเอาไปส่งค่ะ วันนี้ส่งลูกค้า ลูกค้าอยากได้เยอะค่ะ แต่ว่าเราหาไม่ทันแล้วค่ะ อยากได้ 100 กิโลค่ะ 100 กิโล <laughs> แต่เราหาได้ไม่ทันนะคะ หาได้ไม่ เราไม่มีเวลาทั้งวันนะคะ มีเวลา ทิพย์มีเวลาแค่ 2 ชั่วโมง หลังเลิกงาน แฟนเลิกงานเสร็จ แฟนก็พาขับรถเข้าป่านะคะ ซึ่งทิพย์ไม่ บ้านที่ทิพย์อยู่ที่เนี่ย ไม่ได้อยู่ใกล้ป่า ไม่ได้อยู่ติดกับป่านะคะ มันก็เลยเข้าป่าคนเดียวไม่ได้ เข้าป่าไม่ได้ คลิปนี้อาจจะพูดเยอะหน่อยนะคะทุกคน ห้ามรำคาญ <laughs> อย่ารำคาญทิพย์นะ เดี๋ยวทิปให้ดูค่ะ ได้เยอะมากๆเมื่อวาน คือเก็บเห็ด2วันนะคะ2วันแล้วเราจะส่งเนาะ เพราะว่า เราค่อยส่งทีเดียวเลยค่ะ ส่งในปริมาณที่เยอะๆอะค่ะเขาถึงจะรับนะคะ ถ้าน้อยเขาไม่มาเอาอะค่ะ ที่ลูกค้าอยู่นะคะ เป็นบริษัทเนาะเราไม่ได้ไปส่งแต่คือเขามาวิ่งตามซื้อเก็บตามเมืองอะค่ะ แล้วทีเนี้ยเรา ลูกค้าเจ้านี้เขาจะเอาเยอะอะจำนวนเยอะ ทีเนี้ย เราวิ่งเก็บหลังเลิกงานแค่ วันละชั่วโมง2ชั่วโมงเองนะคะไม่มีเวลาไปเก็บทั้งวันเนาะก็เลยได้ปริมาณที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็เอารวมๆกับเจ้าอื่นนะคะเพื่อนเพื่อน2คน3คน เอารวมกัน ถึงจะได้ไม่รู้จะได้กี่โลค่ะเดี๋ยวทิปให้ดูค่ะทุกคน ที่เก็บได้แล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวทิปให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะทำยังไม่เสร็จเนาะ ส่วนอันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ถุงใหญ่ๆเนี่ยครึ่งถุงนะคะแล้วก็อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะรอส่งเนาะ